เมื่อโซเชียลมีเดียกลายเป็นช่องทางหลักในการอัปเดตข่าวสารในช่วงเวลาที่โควิด สิบเก้า ยังคงระบาดในประเทศไทยนะคะ ล่าสุดค่ะทัพศิลปินดังของไทยไม่ว่าจะเป็นอิ้งค์ วรันธร เอิ๊ต ภัทรวี TEE JETS นะคะ แล้วก็ยังมี COPTER บีน นภสร โอ ปวี Serious Bacon วง Zeal วง Season Five วง Indigo แล้วก็วง ONEONE รวมถึงดาราศิลปินและพิธีกรข่าวอีกมากมายค่ะ ขออาศัยช่องทางนี้ในการเชิญชวนแฟนๆกีฬาชาวไทย ไปร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยลงการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกมส์หรือกีฬาโอลิมปิกสำหรับผู้พิการนะคะ ซึ่งกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งก็คือวันนี้เป็นวันแรกไปจนถึง ห้า กันยายนนี้ค่ะ ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ผ่านข้อความสร้างพลังใจพร้อมกับใส่แฮชแท็ก TEAMPARATHAI ล่าสุดก็เป็นที่น่าดีใจนะคะ ในบัญชี Instagram อย่างเป็นทางการของการแข่งขันครั้งนี้นั้น ได้มีการโพสต์เซตภาพของทีมปิงปองไทยในการแข่งขันพาราลิมปิก เพื่อร่วมนับถอยหลังก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการค่ะ โดยในส่วนของญี่ปุ่นเจ้าภาพเองก็ยืนยันถึงความพร้อมเต็มที่หลังประสบความสำเร็จจากกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจัดไปแล้วระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ